สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตาทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสท่านผู้ชมครับเมนูที่2แล้วครับ เมนูแรกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะดูแล้วไปทำตามเลยนะครับเห็ดต้มเค็มนะนี่สุดยอดมากอร่อยมากใครที่ไม่ชอบเนื้อสัตว์นี่ ตามได้เลยครับโอเคเมนูที่2เรามาเป็นแกงจืดวุ้นเส้นโบราณครับ ดูหน้าคนทำก็รู้ว่าน่าจะโบราณหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่านั่นแหละครับเราต้องมีวุ้นเส้นหมูสับนะครับแล้วก็มีดอกไม้จีนมีกุ้งแห้งนะที่เป็นหัวใจหลักนะแล้วก็เห็ดหูหนูนะฟองเต้าหู้ต้นหอมผักชีครับและจะปรุงด้วยเกลือด้วยน้ำปลาด้วยซีอิ๊วเนี่ยไม่มีปัญหาแต่วันนี้เราจะปรุงด้วยซีอิ๊วและน้ำปลานะครับแล้วก็ใส่ พริกไทยไปด้วยเราจะทำกระเทียมเจียวของเราเพื่อจะโรยหน้าน้ำแกงจืดของเรานี่ คือกระเทียมสดที่เราจะต้อง ใส่ทำ ซุปครับรากผักชี ผม น้ำซุปแล้วนะครับ โอเค แค่นี้พอแล้วเราก็มาสับเขาหน่อยนะครับเพื่อให้ตัวเปลือกกระเทียมเนี่ย เล็กลงหน่อย ก่อนที่จะไปเจียวนะครับ หมูสับครับลงไปเลย นี่ ลงไปเลยครับ แล้วเราก็จะใส่ซีอิ๊วเข้าไปในนี้หน่อยครับ เสร็จแล้วก็พริกไทยหน่อยครับ ในหมูนะโอเค ส่วนกระเทียมอยู่นี่ครับ โอเคน้ำมันผมมีในกระทะแล้วนี่ครับ ในครกครับก็ นวดหมูครับ โอ้โหเหนียวหนึบชื่นใจเลย นี่ครับ โบราณที่ทำเนี่ย น้ำมันกับกระเทียมที่เจียวแล้วเนี่ยจะต้องอยู่ด้วยกันนะเวลาเราหยิบหยอดอะไรพวกนี้ก็จะมีน้ำมันพร้อมกับกระเทียมนะแต่ปัจจุบันบางทีหลายที่นะเอากระเทียมแยกแล้วเอาน้ำมันธรรมดาไว้ข้างๆเอากระเทียมกรอบใส่เอาน้ำมันธรรมดาหยดใส่มันหอมสู้ไม่ได้นะสีประมาณนี้ปิดเลยเดี๋ยวมันจะไหม้เกิน เห็นไหมนี่อู้หอมเท่าไหร่ก็หอม โอเคนี่หอมแบบนี้เลย เท่าไหร่เท่ากันเลยมาถึงหมูครับ ง่ายมากเลยผม สำหรับผมแล้วผมบี้ๆอย่างนี้ โดนน้ำหน่อยมันจะบี้ไปไง ช้อนมันต้องโดนน้ำหน่อยไงบางทีเวลาทำอาหารนะคิดว่ามันยากนะมัน เลยทำยุ่งไปหมดก็มันก็แย่เหมือนกันนะคิดยากซะแล้วมันก็ไม่อยากทำแล้วโซเห็ดหูหนูครับ โอ้จริงๆแล้วผมใส่ นี่เลยครับใส่กุ้งแห้งที่แช่น้ำล้างเอาไว้แล้วนะครับลงไปด้วยโอเคไปพร้อมกับหมูเลยครับไม่ต้องคนนะเพราะยังไงซะแล้วหมูที่เราปั้นลงไปในกับน้ำเนี่ยมันไม่ติดก้นหม้ออยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปคนเขานะเห็ดหูหนูเราถ้าชอบแบบแห้งๆแล้วมาแช่น้ำก็ได้นะครับท่านผู้ชม ถ้ามีแบบนั้นนี่เห็ดหูหนูสดก็ได้เหมือนกัน โอเคดอกไม้จีน ปกติแล้วมันจะมีแบบ ไตๆยอดคั่วๆหน่อยเนี่ยเอาได้หมดเลยนะครับใส่ทั้งหมดเลย เห็ดพอแล้ว ทีนี้มาถึงนี่ครับฟองเต้าหู้ที่เราแช่น้ำไว้ หั่นเลยครับ หนึ่งชามของเราโอ้ หั่นท่อนๆเลยนะครับนี่ อย่าไปยาวมากนะเวลาหั่นอะไรยาวๆนี่จะต้องถูกแม่บ่นนะแกะวุ้นเส้นครับนี่วุ้นเส้นที่เราแช่ไว้แล้วนี่ นะครับ ผมหั่นหน่อยนะ เวลาตักมันจะได้ แบบตักง่ายขึ้นมาง่ายนะครับ โอเค อ่ะนี่ครับโอเคนี่แหละครับท่านผู้ชมครับผมจะใส่ ดอกไม้จีนเดือดแล้วนะครับนี่เดือดแล้วดอกไม้จีน นี่ครับเห็ดหูหนู แล้วก็ฟองเต้าหู้ ใส่ลงไปครับ วุ้นเส้นทีหลัง เสร็จแล้วเนี่ยเดือดหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าน้ำมันเดือดเมื่อกี้ร้อนแล้วผมใส่น้ำปลาหน่อยครับ ซุปของผมมีน้ำปลากับซีอิ๊วไปด้วยกันนะครับ ทิพรสใส่ลงไปหน่อยครับ น้ำปลาทำให้ซุปไม่ขึ้นสีมากแต่ว่าซีอิ๊วขาวครับจะชักสีของซุปให้เป็นสีทองมากขึ้นผมใส่สักประมาณช้อนครึ่งนะครับแล้วก็พริกไทย ทีนี้เมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่าไม่ให้คนเพราะว่ากลัว หมูจะ คาวสัวซุปจะคาวหมูไปนะครับเพราะฉะนั้นเรามาคนตอนที่เขาเดือดแล้วครับนี่ทุกอย่าง นุ่มเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเราก็จะใส่วุ้นเส้นครับ วุ้นเส้นลงไปวุ้นเส้นเราแช่จนนุ่มแล้วใส่ในน้ำร้อนแป๊บเดียวจากนั้นเสร็จแล้วเราก็มี ต้นหอมผักชีครับ ใส่ลงไปเอาละทีนี้เร่งไฟครับให้ ซุปเราเดือดอีกรอบนึงนะครับเห็นไหมครับน้ำสีทองเลย พอเดือดแล้วก็ใช้ได้แล้วนะครับ ผมปิดไฟครับแล้วเราก็จะ ตักซุปของเราใส่ในชาม สอนอ่ะนี่ หม้อนี้ดีนะครับปิดไฟแล้วยังเดือด เราก็เอารากผักชีออกนะ กระเทียมที่เราเจียวเมื่อกี้ครับ โอ้โห เป็นไงล่ะนี่ครับท่านผู้ชมครับหยิบไม่ได้นะมันร้อนมากเลย แกงจืดวุ้นเส้นโบราณครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ แกงจืดวุ้นเส้นโบราณครับเอกลักษณ์ก็คือดอกไม้จีนฟองเต้าหู้กุ้งแห้งเห็ด นะชิมก่อนครับ หมูหูหมูหมู ระวังอย่าเค็มมากนะท่านผู้ชมครับเพราะมันเป็นแกงจืดไง แต่ว่าได้ความเค็มจากกุ้งแห้งครับแล้วก็ความหอมจากน้ำมันเจียวกระเทียมที่มีกระเทียมเจียวหอมๆอยู่ด้วยแล้วตัวหมูเองก็มีรสชาติเพราะใส่ซีอิ๊วเข้าไปด้วยนะครับเอาละแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมชอบที่จะมีเต้าหู้ชอบที่จะใส่ อะไรที่มากไปกว่านี้เนี่ยไม่มีปัญหาครับใส่ได้เลยข้อสำคัญคือมีกระเทียมเจียวน้ำมันนี่หอมๆด้วยนี่คือโบราณเลยนะครับสองอย่างของสัปดาห์นี้ก็เห็ดต้มเค็มแล้วก็แกงจืดวุ้นเส้นโบราณนำมาฝากท่านผู้ชมกันหรือว่าอยากจะให้รายการยอดเชฟไทยทำเมนูอะไรเป็นพิเศษสำหรับท่านผู้ชมบอกมาได้เลยนะครับถ้าผมทำเป็นเดี๋ยวทำให้ดูกันเลยวันนี้เวลาหมดนะครับเปิดช่อง 9 กด 30 นะครับตอนบ่าย 3 โมงวันอาทิตย์นะครับพบกับรายการยอดเชฟไทยแล้วก็แฟนคลับต่างๆที่ยังอยู่ใน Facebook กับ YouTube ก็ดูกันได้นะครับดูได้เรื่อยๆเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ลานะครับพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าบ่าย 3 ครับทางช่อง 9 กด 30 ลาครับสวัสดีครับ